จากที่เราพ่นควันเสร็จแล้วครับ
โอเค
ก็ พวกเราก็
พูดก่อน
จะเอา ก้อนหินแล้วก็ถังกระสีออกครับ หลังคาสังสี ออกครับ เบาๆนะครับอ้อมาจากไหนนะ โอ้ไปแล้วไปถึงตุ๊กแกครับ อู้ยังซูมเข้าไปอีก เข้าไปครับ นี่ครับเนี่ยครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ
นะเปิดแล้วนะดูนี่มันจะร้ายหรือเปล่า
เปิดแล้วครับ นี่ครับ เอา <laughs> แต่ก็คุ้มอยู่นะครับ ในนี้มีไหมครับอู้ในนี้มีครับผม
มันไม่ต้องขยับเยอะเดี๋ยวมันต่อ
อู้ข้างในมีเยอะครับ ตรง ขอบขอบล้อรถครับ นี่ครับ ก็ตัดน้ำผึ้งอีกแล้วเอา ที่ใส่น้ำผึ้งให้พ่อก่อนครับ ก็
น้ำมัน
เอา เบาๆเหลืองเตอะครับ อู้เหลืองเหยเหยครับ น้ำผึ้งเน้นๆครับ น้ำผึ้งโพรงครับ ค่อยๆเดี๋ยวมันแตกตื่นแล้วจะตอดเราครับพวกเราครับ นี่ครับ
น้ำมันน้ำมันน้ำมันหนักน้ำมันหนักมาก ยกขาดยกขาด
เต็มรอบๆผมเลยครับ ค่อยๆค่อยๆครับ ค่อยๆ เดี๋ยวติดแตกตื่น เยอะครับผมเน้นๆหวานเจี๊ยบแน่นอนครับ
รังนี้รังน้อยเหลือไว้อันนี้เหลือไว้ให้มันอยู่
ใช่ครับเหลือไว้ ค่อยๆแงะ ฟัน ของหู มันตอดผมไปที่เรียบร้อยแล้วครับไปแล้ว ตอดหน้าครับ
มันก็ต้องใส่ให้เรียบร้อยมันก็อย่าขยับเยอะสิ มันก็รูดซิป
อ่ามันดูดเฉยๆ
stop ไว้ก่อน stop แล้วมันก็รูดซิปให้เรียบร้อย
กินตัวผึ้งตอดครับ ขนาดผมอยู่เฉยๆแล้วครับ ว่าบางตัวก็ไปตอดมั่วซั่วครับ ว่า เหมือนคนอาละวาดนี่แหละครับ อย่างเงี้ยเราไม่ยงหาง ค่อยๆครับ ออกมาเต็มเลยครับ นี่โดนตอดครั้งที่3ครับ โอ้เป็นแผงเลยครับ มันตอดหน้าพ่อครับ ล้างจะขาดพ่อ ชืบ
เดี๋ยว stop ไปก่อนดิ
จะเอาเหล็กในออกให้พ่อครับ พ่อมี พอมี รังผึ้งให้มันอยู่ต่อไหมครับ ใช่หมดเลยเหรอครับ ก็ค่อยๆออก ก็ โอเคครับ ก็กำลังออกมาแล้วครับ ส่วนมากก็ น้องผึ้งก็จะชอบอยู่ตรง ขอบขอบรถล้อรถครับ แผงเดียวเลยครับ แล้วก็ค่อยๆปัดออกครับ พ่อใช่รูของนางพญาเปล่าครับนะ
ใช่ครับ
เนี่ยใช่นี่ของนางพญาเปล่า
ใช่ใช่
ตอดพ่ออีกแล้วครับ มีอีกเหรอครับพ่อ
ครับ
เยอะจัง ค่อยๆเราจะแตกตื่นครับ โอ้มีบางตัว เอาเกสรมาด้วยครับ เยอะเลยครับ บางตัวก็ออกไปทำงานต่อเรื่อยๆเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ แต่บางตัวผมว่าน่าจะมีหนีบ้างบางตัวนะ อาจจะมาสร้างต่อ แผงใหญ่เหมือนกันครับ ครับ อู้ ตอดมือพ่ออีกโอ้ย
มีถุงมือเนาะ
น้ำผึ้งล้วนๆครับ ก็มีตัวอ่อนบ้างครับ ตัวอ่อนเนี่ยครับตัวอ่อนขาวๆเลยครับ
มันดุแล้ว มันถอยมันถอยค่อยๆถอย ซึ่งมันเริ่มดุแล้ว
มันดุครับ
เหลืออีกรังหนึ่งทำยังไงนะถึงจะได้ ซึ่งมันเริ่มดุแล้วอ่ะ มันถอยก่อน
ครับ
หยุดก่อน หยุดแล้วก็ถอยไปเลย
ว่า ตอนนี้พ่อจัดการก่อนแป๊บนึงครับ เพราะว่ามันดุค่อนข้างจะดุครับ โอ้แต่
ไม่ไหวละไม่ไหวละ
มันดุครับ
มันดุมากแล้ว มันถอยถอย
ตอนนี้ให้พ่อจัดการก่อนครับ เพราะว่า มันดุผมไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้ครับ มัน
พอละไม่ต้องถอยละ